ค่ะสวัสดีค่ะนี่เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านบางกั้มนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัว ที่จะทำการชนในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่มาจากสหายวัวชนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะน้องชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อว่าครับ
น้องวานะคะมาจากขายไหนคะน้อง
ครับ กายโคศิลปินเดียวครับ
ขายโคศิลปินเดียวนะคะวัวชื่ออะไรคะน้องตัวนี้
ลังสาดงามเนื้อปัตตภีจอมลีลาเออคลาสสิกครับ
ค่ะโคลังสั้นงามเนื้อปัตตภีจอมลีลาหรือว่าคลาสสิกนะคะวัวอายุกี่ปีแล้วคะน้อง
ประมาณ7 ปีได้ครับ
ประมาณ7 ปีนะคะ เป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหมคะ
แต่อะไรควันครับ
ค่ะตัวนี้ชนมากี่ครั้งแล้วคะ
เซครับ
4 ครั้งล่าสุดชนที่ไหนมาคะ
ตารังครับ
ถาร่างชนะถาร่างนะคะ ตอนนั้นใช้เวลานานไหมคะน้อง
2 นาทีได้ครับ
ค่ะ ทางชนก็เป็นแบบไหนคะน้องตัวนี้
กบเครื่องคลาสสิกครับ
ค่ะขบเขืองนะคะ น้องเดินว่าวันกิโลได้คะ
7-8 โลได้ครับ
ประมาณ 7-8 โลนะคะวัวทุกคูกินหญ้ากินน้ำได้ดีไหมน้องหรือต้องปอนนะคะ
นี่ต้องปอนมั้งครับ
มีต้องปอนบางเหลือยาบางนะคะ
ครับ
ค่ะ ความเป็นอยู่ที่ของนี้เป็นยังไงบ้างคะน้องสะดวกสบายดีไหม
สะดวกสบายดีครับ
สะดวกสบายดีนะคะรถเทียถึงใช้เดิมพันครั้งเท่าไหร่คะน้อง
จน3 ล้าน 2 เบิร์นครับ
3 ล้านซองนะคะ ตัวนี้เป็นคูเอกพิเศษสุดเลยของรายการนะคะ ในวันที่15นี้นะคะ ร้อนนี้มีความมั่นใจแค่ไหนคะน้อง
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะคะ ตอนนี้น้องวัวเข้า มีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ได้ล่ะคะ
เต็มร้อยเหมือนกันครับ
เต็มร้อยพร้อมปะทะแล้วนะ
ครับ
ค่ะ ให้น้องฟักถึง FC หรือว่าผู้ติดตามของคลาสสิกได้เลยค่ะน้อง
ก็ฝาก FC ของคลาสสิกมาช่วยเชียร์ด้วยนะครับ10 อานี้มีคำตอบแน่นอนครับ
ค่ะช่วยเชียร์ช่วยชมเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะคะ หลังสั้นงามเนื้อปัตตภีจอมลีลาหรือว่าคลาสสิกนะคะทำการชนเป็นคู่ที่6ของรายการนะคะ ในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะคะทำการชนกันถึง3,200,000 บาทนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีมีชัยพาเบียร์รับขายค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะนี่เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านบางกั้มนะคะ
ครับ
วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่มาจากสหายวัวชนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
น้องชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เจอเวฟครับ เจอเลย
สตางค์ครับ
สตางค์ครับ
เพลงครับ กาวครับ
ค่ะมาจากขายไหนกันคะน้อง
ลูกบ้านครับ
ค่ะวัวชื่ออะไรคะน้องตัวนี้
โนดงามตามจังหวัดลูกตะเตือนว่าแปดว่าครับ
ค่ะโคโนตงามซามจังหวัดหลูซัดเทือนนะคะหรือว่าไอเป็ดวานะคะของนายสมนึกบ้านลัก40นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ วัวอายุกี่ปีแล้วคะน้องตัวนี้
ประมาณ6 ปีกว่าๆครับ
ประมาณ6 ปีกว่านะคะเป็นทายาทของตัวไหนน้องพอสามไหมคะ
ครับ ตายาไอเตือครับ
ค่ะตัวนี้ ชนมากี่ครั้งแล้วคะน้อง
จนมา5 ครั้งครับ
5 ครั้งล่าสุดชนที่ไหนมาคะ
จน ตายล้ำครับ
ถารัมพ้นเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ลืมครับว่า นะครับ
ชนะถารัมนะคะ
ครับ
นานไหมคะใช้เวลานานไหมหรอพี่ละ
4 นาทีครับ
ประมาณ 4-5 นาทีนะคะตัวนี้ทางชนเขาเป็นแบบไหนคะน้อง
จนเป็นครับแต่งมั่งต่อมั่ง
ค่ะถือว่าขบเครื่องเรื่องหัวชนเลยนะคะค่ะน้องเดินวัววันกิโลได้คะ
กับ 4-5 โลครับ
ประมาณ 4-5 โลวัวทุกขูนี้กินหญ้ากินน้ำเองได้ดีไหมคะหรือว่าเราต้องป้อนมานะคะ
ครับ ครับ ตกปนน้อยๆกับ
มีต้องป้อนบางนะคะเหลือยาบางนะ
กับ
ค่ะ มายุของได้กี่วันล่ะคะน้อง
มาอยู่ได้7-8 วันแล้ว
7-8 วันความเป็นอยู่ที่นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับสบายดีสะดวก
สะดวกสบายดีนะคะ
ครับ
ค่ะรอบเทียทึ่งใช้เดิมพันครั้งเท่าไหร่คะน้อง
กลางลานว่า
ตัวนี้ลานครั้งลาน6นะคะ
กับ
ค่ะตัวนี้ก็เป็นคู่เอกพิเศษของรายการนะคะทำการชนกันถึง3,200,000 บาทนะคะ
ครับ
ค่ะรอบเทียทึ่งน้องมีความมั่นใจแค่ไหนคะ
ครับ90%
90% 20% นะคะ
เว้นไว้กูจนครับ
เว้นไว้ให้ครูชน 10% นะคะใจดีแล้วตอนนี้น้องวัวเขามีความพร้อมแค่ไหนล่ะคะ
อันนี้ครับประมาณ 90%
ตอนนี้ 90% แล้วใช่ไหมก็วันชนเต็มร้อยนะคะ
กับวันจนครับน่าจะครบร้อยกับ
ค่ะให้น้องฝากถึง FC หรือว่าผู้ติดตามของเป็ดว่าได้เลยค่ะ
กวางตึง FT เป็นว่ามาเป็นกำลังใจวันที่ที่มานี่ครับที่สนามบางกำ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะโคโนตงามซามจังหวัดหลูซัดเทือนนะคะหรือว่าไอเป็ดวานะคะทำการชนทีสนามชนโคบ้านบางกั้มคู่นี้เป็นคู่เอกพิเศษสุดเป็นคู่ที่ฮอกของรายการนะคะ
ครับ ครับ
ชิงเงินรางวัลถึง3,200,000 บาทแล้วก็เสื้อซามาร์ทและทีวีซี50 นิ้วจาก
ครับ
คุณอุดมนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบียร์รับขายนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ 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 ครับครับ